การสร้างขึ้นมาของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีความชื่อว่าทําแล้วจะดีทําแล้วจะเจริญรุ่งเรืองทําแล้วมีชื่อเสียงนะครับเรื่องนี้คงต้องดูกันยาวๆหลังจากที่ครูกายแก้วมาประเทศไทยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายประการโดยเฉพาะเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลทําให้หลายคนเกิดความไม่สบายใจนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ผมเชื่อว่ายังไม่จบนะคงมีภาคต่อนะครับในส่วนของการรถไฟ เรื่องของการเช่าที่ของการรถไฟว่าจะดำเนินการอย่างไรสวัสดีครับมาพบก,กับผมเทศศักดิ์จีมกิจพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกหนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะฮะก็คงจะมาต่อกันนะภาคต่อเรื่องกูกายแก้วปรากฏว่าเรื่องนี้คงไม่จบ ง่ายๆนะเพราะว่าที่ผ่านมามีการไปฟ้องร้องต่อศาลโดยกรรมการคนหนึ่งนะฮะของโรงแรมนะ,ะไปร้องต่อศาลเพื่อที่จะให้ย้ายรู่กายแก้วออกไปแต่ปรากฏว่าผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะโรงแรมนะ,ะยืนยันว่าไม่ได้นะ,ะเพราะว่าเปิดสัญญาเช่าถึง20ปีต่างคนต่างปรบผมไปยกเลิกเขาผมก็โดนปรับ ถ้าเขาอยู่ดียกครูไกแก้วไปผมก็ต้องปรับเขาหรือถ้าจะไม่ปรับเขาก็ต้องบอกเราใหม่ว่าถ้าครูครูไกยแก้วไปครูจะคุณจะเอาอะไรมาจะทําอะไรคุณมาบอกเรื่องสัญญาเช่าเราเราปรับรูปปั้นครูไกยแก้วนะครับถ,ถูกตั้งอยู่ที่กลางแยกรัชนาบริเวณโรงแรมเดินไนบาซ่าครับด้านหลังผมนี้นะครับ วันนี้ทางผู้บริหารของโรงแรมมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับครัวกแก้วจะอยู่หรือไปครับหลังจากที่กระแสชาวพุทธบางส่วนกดดันหนักว่านำรูปปั้นที่หน้าตาน่าเกรดน่ากลัวมาตั้งอยู่บริเวณใจกลางเมืองแบบนี้เหมาะสมหรือไม่โดยวันนี้นะครับทางผู้บริหารยืนยันครับว่าจะไม่มีการย้ายรูปปั้นคูัวกแก้วไปที่อื่นอย่างแน่นอนครับเพราะว่าภายหลังจากที่นำรูปปั้นครัวกแก้วเนี่ยมาตั้งไว้นะครับยอดจองของโรงแรมนะครับเต็มทุกห้องครับเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับเป็นผลบวกกับทางงโรรรแมคับ รวมไปถึงในขณะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับทางผู้บริหารนะครับเปิดเผยว่าจะมีการสร้างโดมปิดบางอําพลางนะครับไม่ให้คนภุมคภาภายนอกเนี่ยที่สัญจรไปมาบริเวณถนนรัชดาเนี่ยเห็นครูกายแก้วนะเพื่อเลื่อนกระแสสังคมลงมาครับขณะที่ผู้บริหารเปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่มีการนํารูปปั้นครูกายแก้วมาตั้งตรงจุดนี้มีคนปูกหวยเป็นมูลค่ากว่าหลายสิบล้านบาทแล้วด้วยครับก็สาเหตุนี้ก็ชัดเจนนะครับอย่างที่เรียนว่าเราให้ พื้นที่กับครูไก่แก้วก็เช่าไปแล้วอันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้เช่าแล้วเมื่อกี้ผมพาสื่อเดินดูท่านจะเห็นว่าพื้นที่มากมายที่มันปิดปิดตายอยู่เราก็แบ่งให้เช่าหมดนะครับวันนี้พื้นที่ที่เป็นโซนที่เป็นร้านค้าที่จะเป็นพาซาน่อันนั้นผมให้เช่าเนี่ยฟรี6เดือนด้วยนะครับไม่คิดค่าเช่าใครสนใจมาติดต่อที่โรงแรมได้เลยเรามีเจ้าหน้าที่รองรับไให้เราจะสัมภาษณ์พูดคุยว่าคุณจะขายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้คุณเนี่ย เช่าโดยไม่ต้องจ่ายค่าเช่าก่อน6เดือนแรกจ่ายแต่ค่าน้ำค่าไฟคุณตามที่คุณใช้จริงนะคุณติดไฟดวงเดียวก็คิดคุณดวงเดียวคุณใช้น้ํา10บาทผมก็คิดคุณ10บาทอย่างเงี้ย6เดือนเพราะนั้นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยโรงแรมไม่ไม่มีนโยบายบริหารเองเราไม่ใช่มืออาชีพทุกด้านอย่างด้านนี้อาจจะหน่อยเขาเป็นมืออาชีพเรื่องของครูไก่แก้วเรื่องของการไหว้สอกเพราะบูชาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับศาสนาเพราะนั้นผมย้ายเขาไม่ได้ครับ มีการลือๆกันในโลกโซเชียลว่าส่วนใหญ่คนที่มากรับไหว้ปุกาแก้วเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นคนไทยเยอะกว่าอย่างเนี้ครับเรื่องลือซึ่งผมบอกแล้วว่าถ้าไปลือในสิ่งที่มันไม่ไมตรงไม่ตรงข้อเท็จจริงเนาะผมเคยให้ข่าวไปแล้วว่ามาบอกว่าฆ่าหมูบูชาแมวเนี้ยผมให้ห้าหมื่นบาทใครที่ไปเจอตัวคนที่เป็นเพจที่ปล่อยข่าวอย่างนี้นะนี่คนที่มาไหว้ที่เนี่ยเราต้องแบ่งแขกเป็น2ส,ส่วน แขกโรงแรมนี้90%เป็นต่างประเทศแต่ที่มาไหว้ที่นี่เ99%เป็นคนไทยมาจากหลากหลายพื้นที่เวลานี้เรามีการก่อสร้างกลางวันไม่ให้เข้าแต่ตั้งแต่6โมงเย็นไปเราเปิดให้เข้าแต่อีกระยะหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องฟังทางผู้เช่าเขาเหมือนกันว่าพอเขาสร้างอาคารที่มันเข้าไม่ได้อาจจะต้องหยุดแล้วต่อไปก็เปิดให้เข้าตลอด24ชั่วโมงนะครับตอนนั้นไม่ใช่เราบริหารแล้วก็จะเป็นเรื่องของ ผู้เช่าเขาบริหารพื้นที่เราไม่เกี่ยวครับในกรณีของผู้เช่าเหมือนเขาเหมือนจะยอมถอยสักเก้าหนึ่งในการสร้างโดมขาตรงนี้เพื่อแบบประชาชนที่บางคนที่เขาเดินทางเขาอาจจะหวัดเราลดกระแสอันนี้อันนี้ผู้เช่าเขายอมนะผู้เช่าเขายอมแล้วเขาก็ยอมยอมให้เงินแต่โรงแรมไม่ใช่พูดเปล่าๆโรงแรมช่วย2ี่ล้านนะครับอันนี้ผมย้ําเลยโรงแรมให้ยี่สิบล้านในการค่าทำโดมรับ การนำภูไก่แก้วมาตั้งนะครับเป็นหนึ่งในแผนคู้ของทางผู้บริหารโรงแรมหรือว่าความเชื่อของผู้บริหารโรงแรมตรงจุดหนนะครับอันนี้เราเนี่ยไม่ได้คิดเรื่องภูไก่แก้วเราคิดเรื่องการให้เช่าพื้นที่ทุกตารางนิ้วบนนี้ถ้าให้เช่าได้ให้เป็นรายได้ของโรงแรมเราให้เช่าหมดก็ต้องมีคุณไพโรดก็ถ้าสมมุตินะวันนี้บริหารแล้วใช้หนี้สามพันกว่าล้านแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายการบริหารสามพันกว่าล้านน่ต้องตัดส่วนขายขายหุ้นเพิ่มทุนถูกไหมฮะ มันก็มันต้องต้องมีกระบวนการจัดสรรอ่นนะไม่งั้นอยู่ดีๆน้องว่าโรงแรมเช่ากี่ปีถึงจะจ่ายเงินสามพันล้านดอกเบี้ยเดินทุกวันนะมันไม่มีคือถ้าใช้สามพันล้านวันนี้เอาสามพันล้านมาจ่ายโป้งเนี่ยคุณไพโรนดกลับไปถือแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับครจะอกมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นไปได้ก็คือต้องทําให้โรงแรมเนี่ยมันมีมูลค่าพอมีมูลค่าจะต้องขายถูกไหมครเพิ่มคุณอ่า ต้องร่วมกันระหว่างทางบัญคุณไพโรธคือร่วมกันใช่ไมการคุณไพโรธไม่มีกําลังอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดเราเรียกเพิ่มทุนสักห้าพันล้านอ่ะคุณไพโร์มีลงทุนมาเท่าไหร่คุณจะเพิ่มทุนไหมเพราะว่าเดี๋ยวขั้นต่อไปเนี่ยก็คือต้องเพิ่มทุนแน่นอนครับอันนี้เรียนเลยเพราะไม่เพิ่มทุนคุณจะเอาทุนที่ไหนมาทำพอเพิ่มทุนปั๊บเนี่ยไอ้หุ้นแปดสิบเปอร์เซ็นต์เี่ยเุ้นที่ว่าจอมุ่ง่นแปดสิบมันจะลดลงไปตาม แต่ถามว่าคุณไพโรดยังเหลือไหมยังเหลือแล้วคุณไพโร์ต้องคิดใหม่ว่าวันนี้วิธีการแก้เนี่ยผมถามว่าโรงแรมก่อนจะเก็บเงินได้สามพันล้านเนี่ยหน้าวันนี้สามพันกว่าล้านที่เป็นนี้ดอกเบีย้ยเดินไปอีกกี่ปีคุณจะใช้หมดถ้าไม่ใช้วิธีการเพิ่มเงนินกรณีเรื่องของรู่กายแก้วที่ถูกนำมาตั้งไว้ในโรงแรมเดอะบาซ่าโฮเทลแบงกอก จนกลายเป็นกระแสวิวิจารณ์หลายฝ่ายสู่การตั้งคําถามของสังคมว่าจะย้ายครูกายแก้วหรือไม่นะครับก็ปรากฏว่าเมื่อวันที่28สิงหาคมที่ผ่านมาที่ห้องราชโยธินแกรนด์ชั้น20 The Grand b a z a Hotel Bangkok นายชาลีนพวงณ์ณอยุธยาเลขานุกการประธานกรรมการบริหารพร้อมด้วยนายสิทธิชัยหอมศิริวันที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย แถลงกรณีครูกายแก้วที่ตั้งบริเวณโรงแรมเดอะบาซาโฮเทลแบงกอกนะฮะประเด็นรูปปั้นครูกายแก้วอยู่หรือรูหรือไปนะครับซึ่งนายชาลีนพวงน์นายุทธยาเลขาธิการประธานคณะกรรมาการบริหารกล่าวว่าขอขอบคุณสภาศิลปินส่งเสริมก็ไม่ไม่ ไม่กล่าวว่าขอขอบคุณสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนา,าโดยดรสุประชัยคณะรัษฎรแห่งชาตินะครับรวมถึงคณะรัษฎรไทยแห่งชาติองค์การรัฐธ,ธรรมนูญตามมาตราสีบสองโดยนายพลภาขุนเศษยาบาดีโดยทั้งสองหน่วยส่งหนังสือถึงโรงแรมว่าบัตรนี้ เข้าใจแล้วว่ารูปปั้นขู่กายแก้วไม่ได้กระทบต่อความเชื่อต่อทางพุทธศาสนาแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทั้งนี้หน่วยงานยินดีให้การร่วมมือกับโรงแรมในภายภาคหน้าต่อไปนะครับขณะที่ประเด็นเรื่องการวางรูปปั้นขู่กายแก้วเกิดกระแสนะครับวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการเชื่อมั่นทางศาสนานั้นนายชลีก็บอกว่าแบ่งแยกกเป็น2ประเด็นประเด็นแรกคือโรงแรมได้เช่าที่ดินของการรถไฟทั้งหมด โดยมีวัตถุประสงค์ในการเช่ามาทำธุรกิจให้บริการในด้านโรงแรมและส่วนอื่นตามไปด้วยดังนั้นโรงแรมได้แบ่งพื้นที่ให้บริษัทของครูไก่แก้วโดยมีอาจารย์หน่อยเป็นผู้เช่าทางโรงแรมแบ่งพื้นที่ด้านหน้า,หน,าหน้าที่จะเห็นว่ามีรูปปั้นต่างๆซึ่งพื้นที่หน้าโรงแรมทั้งหมดทางโรงแรมมอบให้ผู้เช่าเช่าไปสัญญาเช่า20ปี ปีละ2ล้าน4แสนบาทนะครับเพื่อให้อาจารย์หน่อยช่วยปรับหวงจุ้ยของโรงแรมให้ดีขึ้นและระบุสัญญาชัดเจนว่าต้องไม่เกิดความเสื่อมเสียให้กับโรงแรมไม่มีผลกระทบต่อสังคมแต่ไม่ได้ทราบว่าจะนำรูปปั้นของครู่กยแก้วมาวางแต่ถือว่าเป็นสิทธิของผู้เช่าเพราะทางผู้เช่าต้องการทำธุรกิจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งโรงแรมก็ขัดอะไรไม่ได้นะครับ พลป,ปั้นขู่ไก่แก้วช่วยทำให้โรงแรมกลายเป็นที่รู้จักโด่งดังมากขนาดนี้และถือเป็นการสร้างกระแสในทางบู่ให้กับโรงแรมด้วยซ้ำเพราะมีลูกค้าเในการจองโรงแรมเพิ่มมากขึ้นเบื้องต้นโรงแรมหาวเรือกับกทมาว่าจะแก้ไขปัญหายอย่างไรและได้ข้อสรุปว่าตั้งรูปปั้นขู่ไก่แก้วนั้นไม่ได้มีความผิดแต่เพื่อความสบายใจของประชาชนจึงมีการขอให้ทาการปกปิดโดยการสร้าง ปฏิมากรรมส่วนครอบนะครับงบประมาณ60ล้านบาทซึ่งผู้เช่าช่วงสถานที่จะออกค่าใช้จ่ายแต่นายอนุชาดุลยาพิสิทธิ์ชัยหุ้นส่วนถือหุ้น20%จะช่วยออก20ล้านบาทคาดใช้ระยะเวลาในการสร้าง2เดือนเพื่อลดกระแสะความไม่พอใจและหันมาสนใจปฏิมากรรมครอบแทนซึ่งออกแบบโดยสถาปัตยกรรมมีรูปทรงคล้ายโดมสนามบินสุวรรณภูมิ ส่วนในอนาคตหลังหมดสัญญาจะมีการย้ายรูปปั้นรู่กายแก้วออกไปหรือไม่คงต้องรอดูคาดว่าคงไม่ย้ายเพราะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดถ้านำมาบิกเกะร์อตอนนี้นะก็ตอนแรกก็มีการไปร้องนะครับให้โรงแรมหยุดว่าเกี่ยวข้องกับศาสนาต่อมาก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนานะครับพุทธ แต่อย่างใดนะบางคนก็บอกว่านี่เกี่ยวข้องกับเรื่องอวาตารนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของซาตานเป็นเรื่องของอัป,ปมงคลนะซึ่งต่อมาเนี่ยกลุ่มที่ไปเรียกร้องก็ยอมรับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับาศาสนาพุทธนะแต่ประเด็นเรื่องของการผิดกฎหมายตอนนี้ทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ส่วนต่างๆเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้ผิดกฎหมายในขณะเดีวยวกันต้องไปดูระเบียบโรงแกรมเนี่ย ไปเช่าที่ของการรถไฟมาแล้วก็เอาไปเช่าใหเา้เช่าช่วงอีกรอบหนึ่งนะต้องไปดูสัญญาของการรถไฟนะว่าห้ามการเช่าช่วงหรือไม่ถ้าห้ามการเช่าช่วงเนี่ยก็หม,มายความว่าการจะไปเช่าช่วงอีก20ปีเนี่ยไม่ได้และที่สําคัญก็คือว่าได้มีการกําหนดการเช่าช่วงเนี่ยหรือการเช่าเนี่ยนะให้กับโรงแรมเนี่ยเป็นเวลากี่ปีสิ่งเหล่านี้ก็คงจะ ต่ออีกยกหนึ่งนะการรถไฟก็คงจะต้องรับผิดชอบโดยตรงว่าถูกหรือผิดสัญญาแต่อย่างใดนะถ้าผิดก็ต้องดําเนินการไม่ผิดก็สามารถดําเนินการต่อไปได้แต่เรื่องนี้เนี่ยนะผมเรียนหุ้นส่วนว่ามันเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นลทัทธิตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาเลยเรื่องการบูชาผีนะการบูชาผีการนับถือผีนะเป็นสําคัญ ครูกกยแก้วดูจากประวัติศาสตร์แล้วไม่มีคําอื่นใดไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่นใดนะครับว่าครูกกยแก้วมีประวัติที่มาแต่เป็นเรื่องของการจิตนาการสร้างขึ้นมาของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีความชื่อว่าทําแล้วจะดีทําแล้วจะเจริญรุ่งเรืองทําแล้วมีชื่อเสียงนะครับเรื่องนี้คงต้องดูกันยาวๆหลังจากที่ครูกายแก้วมา ประเทศไทยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายประการโดยเฉพาะเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลทําให้หลายคนเกิดความไม่สบายใจนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ผมเชื่อว่ายังไม่จบนะคงมีภาคต่อนะครับในส่วนของการรถไฟเรื่องของการเช่าที่ของการรถไฟว่าจะดำเนินการอย่างไรเรื่องนี้โปรดติดตาม ตอนต่อไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักจิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ปีก็มีเรื่องราวเล่าขานนั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดินตากยุคสมัยสู้รบกรบมือไม่สิน้น